เดิมเนี่ยพี่จะเป็นคนตัวเล็กมากนะคะ ก็คือน้ำหนักแค่ 39 กิโลเองค่ะ ขึ้นไปสูงสุดอะค่ะถึง 60 กิโลกรัมได้อะค่ะ
ค่าเลือดที่เพิ่มขึ้นคอเลสเตอรอล 200 ไตรกลีเซอไรด์ 300 อันตรายกับสุขภาพในระยะยาวได้เลยนะคะ
ชื่อเมย์นะคะ อายุ 46 ค่ะ ตอนนี้ทำงานไอทีอะค่ะ ชอบกินพวกของหวานนะคะ ไอศครีม ช็อกโกแลต เค้ก ทุกอย่างเลยเบเกอรี่อะค่ะ ทุกครั้งที่ไปตรวจสุขภาพอะค่ะ คุณหมออะจะมีคอมเมนต์เสมออะค่ะว่าให้ลดไขมัน เพราะว่าไขมันพี่สูงมาก คอเลสเตอรอลก็สูง 200 กว่า ไตรกลีเซอไรด์สูง 300 กว่า
ทานช็อกโกแลตและขนมปังจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาถึง 20 กิโล การทานของหวานทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ แล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้น 5 โล 10 โล 20 กิโลแบบควบคุมไม่ได้ค่ะ ควรที่จะเริ่ม control น้ำหนักตั้งแต่วันที่เรายังทำได้ที่ยังไม่สายเกินไป เพื่อที่จะปรับปรุงระบบเผาผลาญของเราจากภายในนะคะทำให้นอกจากได้รูปร่างที่ดีขึ้นแล้ว หุ่น firm ขึ้น ค่าเลือดดีขึ้น สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นในระยะยาวค่ะ
พี่รู้สึกว่าน้ำหนักอ่ะค่อยๆลงเรื่อยๆ ตอนนี้ลงมาถึงน้ำหนัก 48 กิโลกรัมแล้วค่ะ ค่าไตรกลีเซอไรด์ คอเลสเตอรอล ค่าไขมันนะคะ กลับมาเป็นปกติหมดเลยอะค่ะ ภาพรวมพี่ประทับใจมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เวลามาก แล้วก็ไม่ต้องใช้แรง แล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัว คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ได้มามากเลยนะคะ
ลิซ่า New Look New Life หุ่นเฟิร์ม เริ่มที่ระดับเซลล์